มาแล้วอืออืออือ อ้าวทำไมมันไปไกลอีกละใช่ไหมคะโอ้ยมาแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะมาถึงละ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมองไม่เห็นเป้าหมายชักวอกแวก <laughs> มองไม่เห็นเป้าหมายชักวอกแวกไปหาตุ๊กตาละ มาแล้วมาแล้วเจอเป้าหมายละเจอเป้าหมายละอีกนิดนึงโอ้ย อ้าวทำไมยังไม่ถึงอีกอ่ะ โดนแกล้งอีกละเจนิส ชักวอกแวกละอยู่ไกลเกินไปมองไม่เห็น
นี่
เป้าหมายมองไม่เห็นเป้าหมายมาละเจอเป้าหมายละพุ่งเลยพุ่งเลย พุ่งเลยพุ่งเลยหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอ้ยพ่อแกล้งหนูเนาะไม่ถึงสักทีเนี่ยอ่ะฮึบฮึบฮึบ อึบอึบอึบโอ้ยเก่งจังเลยอึบอึบอึบ อึบอึบอึบโอ้ยถึงแล้วแม่แม่เดี๋ยวยิ้มหวานหน่อยเจนิส เจนิสแกเออได้ของแล้วไม่สนใจเลย อืมได้ของที่ชอบแล้ว